สวัสดีเจ้า 大家好，新家有意，新年发财，恭喜发财，ร่ำร่ำรวยรวยกันทุกคนนะเจ้า I am wishing you are very happy and healthy in our Chinese New Year. Thank you. ยินดีเจ้า
ฝีมือของชาว ลูกหลานของเราที่อยู่ที่นี่ด้วยนะคะ
เกิดคำถามอยากรู้กันมากมายฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มวยในอย่างนี้มวยในใจ มวยในใจ ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยทำไมดี มวยในใจ มวยในใจ ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยไม่ต้องมวยมวย 不要来侮辱我的美，我不是你的 style，为何天天缠着我？不要来侮辱我的美，要是你喜欢我就快点大声说出来。
ขอเสียงปรบมือให้กับการพัดจากน้องตูนอีกครั้งหนึ่งค่ะ